สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมซุ้มเสือภูเขา เพื่อนๆครับ ผมต้องขอโทษนะ ขอโทษด้วยนะ ที่ผมได้หายหน้าหายตาไปนานเนื่องด้วยว่าผมติดภารกิจ ติดภารกิจ ติดงาน ก็วันนี้แหละตั้งใจจะมาลงคลิปให้เพื่อนเพื่อเป็นการชดเชยผมจะมาบอกสูตรไล่แข็ง3ยกนั้นเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย การที่เราจะนำไก่ไปไล่แข็ง3ยกเนี่ย <coughs> ไก่เราควรจะได้2ยกมาแล้วทั้งหมด2ครั้ง2ยก2ครั้ง มันจำเป็นไหมเพื่อนจำเป็นนะผมบอกให้จำเป็นผมบอกได้แค่นี้แหละว่ามันจำเป็นมาก ไก่เราต้องเคยผ่าน2ยกมาแล้วทั้งหมด2ครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะซุ้มอื่น อาจจะมีวิธีที่ไม่เหมือนกันอันเนี้ยผมก็ต้องบอกกันว่าสูตรนี้เป็นสูตรของผมถูกต้องไหม หลังจากที่ไก่ได้ไล่แข่งมาแล้ว2ยก2ครั้งเนี่ยคือ เราต้องดูด้วยนะว่าไก่เราบินดีไหม ไก่เราบินดีไหมเป็นตัวดีไหมเป็นตัวตีไหม แต่ถ้าไก่เรา2ยก2ครั้งยังเป็นตัวรองอยู่เนี่ย ไม่ควรจะมียก3นะเพื่อนนะ2ยกยังเป็นตัวรองเขาอยู่เลยถูกไหมเราจะนำไปตียก3นี่ไม่ตายเหรอ ไก่เรา บินดีตีแรง2ยกเนี่ย เราดูแล้ว3ยกเนี่ยได้สบาย นั่นแหละ เราก็จะมาเข้าคอร์สเพื่อนำเรื่องตัวไปเลี้ยง3ยกแล้ว หลังจากที่ไก่ได้ ไล่แข่ง2ยกเนี่ยนะเพื่อนนะเราก็ ขังสุ่มเลย ไม่ต้องทำอะไรป้อนยาปกติ แต่ไม่ต้องทำอะไร ขังในสุ่มไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ให้ไก่เขาได้พักฟื้นร่างกายอย่าเพิ่งนำเขาไปออกกำลังกายนะ อย่าเพิ่งนำเขาไปออกกำลังกายให้ไก่ได้พักฟื้นร่างกาย ขังสุ่มไว้1อาทิตย์หลังจาก1อาทิตย์เนี่ยเรามาดูว่าไก่ แผลที่หน้าตกสะเก็ดหมดหรือยัง ถ้ายังหมดได้ยังไม่หมดปล่อยไปเลยไม่ต้องรีบ ให้แผลที่หน้าตกสะเก็ดออกให้หมดนะเราถึงเข้าคอร์สในการเลี้ยง อันนี้ผมย้ำนะผม ที่ข้อไหนที่สำคัญผมจะย้ำนะ พอไก่เราตกสะเก็ดตกสะเก็ดหมดแล้วทีเนี้ย วันแรกเลย ไก่หน้าตกสะเก็ด ขี้ของเขาเนี่ยเป็นปกติ ขี้ของเขาเป็นปกติเนี่ย วันแรกให้เรานำมาลูบน้ำ วันแรกไม่ต้องติดน้ำเยอะลูบหน้าลูบตาตามร่องเนื้อลูบหน้าลูบตาตามร่องเนื้อแล้วก็ผึ่งแดดบางๆผึ่งแดดบางๆ แล้วก็ออกกำลังกายเบาๆพออาจจะเป็นการปล่อยลูกผลักอกโยนหัวสุ่มอะไรพวกนี้ออกกำลังกายเบาๆนึกภาพไหม นั่นแหละ สัก20-30 20-30แล้วแต่ ออกกำลังกายเบาๆพอวันแรก แล้วก็เก็บเข้าที่ วันที่สอง ต้องดูนะว่ามีแดดไหมถ้ามีแดดนะเราก็นำออกมาติดน้ำอีกวันที่สอง หลังจากที่ไก่เราหน้าตกสะเก็ดแล้วนะวันที่สอง ให้เรานำออกมาติดน้ำ ติดน้ำ ติดน้ำนี่คือติดให้ไก่มันสดชื่นติดให้ฉ่ำนะ ติดให้ฉ่ำ นั่นแหละติดน้ำให้ฉ่ำ ติดคือติดน้ำให้ฉ่ำติดน้ำให้เปียกอ่ะ แล้วเราก็นำไปผึ่งแดด ผึ่งแดดเสร็จปุ๊บ นี่คือวันที่สองนะผึ่งแดดเสร็จปุ๊บเราก็นำเก็บมาเข้าร่มให้ไก่มันคูดาว วันที่สองเนี่ยผึ่งแดดให้ปากแง้มๆนะให้ปากแง้มๆให้เนื้อตัวเขาแห้งนะเนื้อตัวเขาแห้งถ้าปากไม่แง้มแต่เนื้อตัวเขาแห้งแล้วก็ไม่เป็นไรให้นำกลับมาเข้าร่ม พอไก่คูดาวเสร็จปุ๊บ ก็ นำออกกำลังกายโดยการปล่อยลู่ ปล่อยลู่ ไม่ว่าจะเป็นผลักอก หรือโยนหัวสุ่มเนี่ย ออกกำลังกายเบาๆ <coughs> วันที่สองนะออกกำลังกายเบา แล้วก็ เก็บไก่เข้าที่ ผมลืมบอกนะ ระหว่างที่เราเลี้ยงทำเนื้อทำตัวเนี่ยหลังจากที่ไก่หน้าตกสะเก็ดแล้วเราต้องมียาบำรุงให้เขากินไปด้วยนะมียาบำรุงยาลูกกรยาอะไรพวกนี้ของเรานะเราให้เขากิน นั่นแหละ คือหลังจากที่นำออกมาออกกำลังกายคือเราควรป้อนยาบำรุงนะ แล้ววันที่สาม เราพักไก่ไม่ต้องทำอะไร วันที่สามเนี่ยเราพักไก่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องติดน้ำไม่ต้องทำอะไรพักให้เขาอยู่เนี่ยปกติวันที่สี่ นำของมาติดแดดติดน้ำตากแดด ติดน้ำตากแดดวันที่สี่ ถ้าไม่มีแดดไม่เป็นไรไม่ต้องติด ออกกำลังกายคราวนี้เรานำออกกำลังกายถ้ามีแดด เราติดน้ำตากแดดถ้าไม่มีแดดไม่ต้องติดน้ำก็ได้ เช็ดหน้าเช็ดตาบางๆพอเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดขาแค่นั้นพอ ตามร่องเนื้อพอบางๆแต่ถ้ามีแดดเราก็เอาให้ชุ่มเลย แต่วันเนี้ยวันที่สี่เนี่ยหลังจากวันที่หนึ่งที่สองออกกำลังกายวันที่สามพักวันที่สี่เนี่ยเอาให้หอบนะออกกำลังกายให้หอบ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นผลักอก โยนหัวสุ่ม ปล่อยลู่ หรือว่าจะ โดดหลุมนั่นแหละเอาให้หอบเลยรอบวันนี้เอาให้หอบถามว่าทำไมต้องหอบ เพื่อให้ไก่เขาอ่ะ หลังจากที่เขาพักมาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนึกภาพไหมเพื่อให้ไก่เขาได้ขยายปอดได้ขยายปอดให้เลือดเขาได้สูบฉีดเอาให้หอบเลย หอบไม่ต้องมาหอบเยอะนะหอบพอประมาณรู้ พอดูว่าเขาหอบนะหอบ นั่นแหละแล้วเราก็เก็บ เก็บทีเนี้ย เราก็ดูที่หน้าเขาด้วยว่าหน้าเขาแดงไหมหรือยังเป็นแป้วขาวอยู่ ถ้าเขายังเป็นแป้วขาวอยู่เราไม่ต้องทำอะไร เราก็เก็บ ไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องทำอะไรแล้วรอจนกว่าหน้าเขาจะแดง ถามว่าระหว่างเนี้ยทำไมหน้าไม่แดงทำไมไม่รอให้หน้าแดงก่อนค่อยมาออกกำลังกายคือไก่มันจะเลื้อเข้าใจไหมไก่มันจะเลื้อเราควรจะออกกำลังกายติดแดดให้เขาได้ วอร์มร่างกายไม่ให้ไก่มันเลื้อ ไม่รู้นะสำหรับผมแค่นี้ก็ถือว่าไม่เลื้อนะไก่นะ แล้ว พอไก่หลังจากที่เราทำเสร็จปุ๊บเราก็เก็บไก่ใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรแล้วทีนี้เราก็รอให้ไก่หน้ามันแดง พอหน้ามันแดงเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็นำออกกำลังกายอีกรอบหนึ่ง นำออกกำลังกายอีกรอบหนึ่ง พอหน้าแดงปุ๊บ คือก่อนออกเนี่ยเราต้องให้ได้3แดดอ่ะหน้าแดงปุ๊บก่อนออกเราต้องให้มันได้3แดด หรือเปล่าเพื่อนๆต้องให้ไก่ได้3แดดถึงจะออกได้สำหรับผมนะ3แดดคือผมออกไปชน3ยกได้แล้วแต่ถ้าไก่ผมไม่ได้3แดดเนี่ยผมจะไม่ออกนะผมบอกไว้ก่อน ไก่ยังไม่พร้อม นั่นแหละ พอไก่หน้าแดงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นำไก่มาออกกำลังกายเบาๆปล่อยลู่ ปล่อยลู่ ใครมีหลุมโยนหลุมใครไม่โยนหลุมก็ผลักอกโยนสุ่มไป นั่นแหละ วันแรกเนี่ย วันแรกหลังจากที่ไก่หน้าแดงเนี่ยเอาให้หอบมันนะวันแรกเอาให้หอบ เอาให้หอบ เอาให้มันหอบขยายปะให้มันขยายปอดให้มันหอบออกกำลังกายก็ได้เอาให้หอบอ่ะ นั่นแหละ วันแรกวันที่สอง ออกกำลังกายเบาๆไม่ต้องหอบออกกำลังกายสัก30 40 50เนี่ยไม่จำเป็นต้องหอบเราจะเอาประมาณไหนเราก็ออกกำลังกายประมาณนั้นไม่ต้องถึงขั้นหอบก็ได้ คือไก่เราจะออกแล้วนะไม่ต้องให้หอบแล้วทีเนี้ยออกกำลังกายเบาๆ แล้ววันที่ก่อนออกเนี่ย เราก็ติดน้ำตากแดดได้ปกติติดน้ำตากแดดได้ปกติ พอเราได้3แดดปุ๊บนี้เราเริ่มเอาไก่ออกไปหาคู่ ออกไปหาคู่ ไล่อัน3ยกได้เลยไล่อัน3ยกได้เลย ลองดูนะเพื่อนนะลองไปใช้ดูนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมต้องบอกก่อนว่าไก่แต่ละสายพันธุ์น่ะถึงไม่ว่าจะเป็นพม่าเหมือนกันแต่พม่ามันมีสายพันธุ์ไหนบ้างอ่ะถูกป่ะ สายเหนือ สายเหนือสายไทยสายง่อนเงี้ย มันก็ไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับผมมันเป็นไก่ ผ่าง่อนผ่าไทยมาแล้วก็ติดสายเหนือของผมนะ นั่นแหละ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ไก่ผมก็จะออกกำลังกายอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูผมไม่ได้ไก่จะออก3ยกเนี่ยหลังจากที่มันได้2ยกมาแล้วผมไม่มีการเอาไปดันนวมเตะเป้าให้ไก่มันช้ำเพิ่มไม่มี ผมไม่มีทำอย่างนั้นผม ทำอย่างเงี้ยแล้วผมก็ออกไปไล่อัน3ยกเลยหลังจากที่มันได้2อันมานะ ผมเตรียมพร้อมไก่ปุ๊บก็ พอไก่หน้าแดงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ออกกายเบาๆเนี่ยโยนหลุมอะไรพวกนี้ตามที่ผมพูดไปอ่ะ นั่นแหละแล้วผมก็ ออกไปติดแพ็คเลย3อัน นั่นแหละ ก็ไม่รู้อ่ะผมทำอยู่ประมาณนี้จริงๆ เขาจะทำมากกว่าก็เรื่องของเขา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนนะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็อยากให้ฟังให้จบ ไม่ว่าเราจะเข้าไปดูอะไรฟังให้จบมันจะได้เนื้อหาสาระมากกว่าไม่งั้นมันจะไม่ได้อะไร มันเป็นการต่อเนื่องเป็นการออกกำลังกายต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ